แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะเพื่อนๆ
Clear River
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเขียจะแกงป่าปลากดทะเลพริกสดนะคะใบยี่หร่าค่ะไปชมกันเลยค่ะก็มีนะคะปลากดค่ะพริกแกงเผ็ดพริกสดนะคะน้ำมันหอยน้ำปลาค่ะผงนัวหรือผงชูรสมะเขือเปราะค่ะใบยี่หร่าค่ะพริกแกงค่ะลงไปเลยพริกแกงพริกสดค่ะหนึ่งขีดแล้วก็น้ำนะคะแกงป่าเราจะไม่ใช้น้ำมันนะคะเดือดแล้วนะคะปลากดค่ะตัวนี้หนึ่งกิโลค่ะสดๆเลยปลากดทะเลนะคะทำแล้วล้างด้วยน้ำส้มสายชูล้างด้วยเอ่อแป้งนะคะเกลือค่ะล้างให้สะอาดเขาจะได้ไม่คาวเดือดแล้วนะคะปลาสุกแล้วนะคะปรุงรสเลยค่ะด้วยน้ำปลาหนึ่งช้อนแกงน้ำมันหอยหนึ่งช้อนแกงค่ะน้ำปลาน้ำปลาไม่ต้องใส่เยอะนะคะเพราะว่าพริกแกงมีเกลือแล้วค่ะผงนัวหรือผงชูรสค่ะครึ่งช้อนกาแฟมะเขือเปราะค่ะสองขีดค่ะใส่ลงไปเลยเดือดแล้วนะคะเพื่อนๆชิมเลยค่ะหอมมากเลยหอมพริกสดอืมอร่อยมากเดี๋ยวใส่ใบยี่หร่าแล้วก็ยกลงได้เลยค่ะตามด้วยใบยี่หร่านะคะยี่สิบยอดค่ะใส่เยอะๆเลยค่ะอืมหอมใบยี่หร่าแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วนะคะแกงป่าปลากดทะเลพริกสดค่ะใบยี่หร่านะคะหอมๆเลยค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆลองไปทำกินกันดูนะคะแกงป่าใช้พริกสดค่ะหอมมากๆเลยค่ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย